เวลาเนี่ยนะกล้องนะครับพี่กล้องอะ เลนส์เนี่ยต้องอยู่ในระระดับ ตำแหน่งตรงกับเม็ดตาเรานะพี่นะ
อืม
เราต้องอยู่นิ่งๆ
อืม
ไอเนี้ยต้องอยู่นิ่ง แล้วขยับพระหาโฟกัส เลนส์แต่ละกล้องแต่ละอันน่ะ เลนส์แต่ละตัวจะมีระยะชัดของเขา
ครับ
นึกออกไหมครับพี่สมมติว่าไอ้ของผมใช้เนี่ยระยะชัดอยู่ที่สองเซน
ครับอืม
เพราะฉะนั้น เราจะเห็นชัดที่สุดก็คือพระกับ กล้องอ่ะอยู่ห่างกันสองเซน
ครับ
เราอย่าไปขยับเลนเข้าไปหาพระอย่างนี้นะ
อ๋อ
คือกล้องต้องนิ่ง แนบ ดวงตาเราขยับพระหาระยะชัด เนี่ยขยับพระเข้าไปจนกว่าจะชัดแล้วก็หยุด เพราะว่ามันสำคัญที่ว่าหนึ่งต้องนิ่งสองระยะระยะโฟกัสอ่ะมันบังคับ
ครับผม
ระยะชัดน่ะ
อืม
สมมุติว่ากล้องเลนส์ตัวนี้มันชัดอยู่ที่สองเซนหมายความว่าพระกับกล้องต้องห่างกันสองเซนเท่านั้นถึงจะชัด
ครับ
อันดับแรกคือเราต้องทำให้กล้องตัวนี้นิ่ง ก็คือเราก็ต้องเอาเอามือที่จับกล้องแนบไว้กับแก้มเรา
ครับ
ใช่ไหมครับพี่
ครับ
มือฝั่งที่จับพระก็ต้องก็ต้องนิ่งด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอามา ไอ้ติดกับมือฝั่งนี้ส่วนอีกนิ้วที่เรา จับพระเราก็ค่อยๆประคอง เลื่อนซ้ายเลื่อนขวามาหาจุดที่ชัด
โอ้ครับผม
พอสำเภานี้จะมีขีด เนี่ยเรียก
อ๋อ
ว่าพิมพ์พอขีดเป็นพิมพ์นิยมสูตรถ้าไม่มีขีดนี้ ต่อไปก็จะเป็นพิมพ์ลึกคือพิมพ์ธรรมดาไม่มีขีด แล้วก็จะมีอีกพิมพ์หนึ่งเขาเรียกว่าบล็อกทองคำบล็อกทองคำเขาจะสังเกต ตรงอุณาโลมเนี่ยจะมีเส้นแตกตรงนี้เป็นพิมพ์พอขีดอ่ะพี่ลองดูนี่ขีดตรงนี้นะพี่นะ
ครับ
พอสำเภามีขีด เห็นไหมพี่ เห็นตรงภาวนาภิรัตไหมครับ
อ๋อเห็นครับผม
อ่ามีขีด
ครับ
อันเนี้ย
อ๋อมีขีดครับ
เรียกว่าพิมพ์พอขีดพอขีดก็คือพอสำเภามีขีด
อ๋อครับ
อ่าแล้วจุดต่อไปใช่ไหมพี่อยากรู้ว่าดูตรงไหนมั่งใช่ไหม
ครับผม ครับ
ต่อไปให้ดูบริเวณนี้นะครับพี่เนี่ย
อืม
บริเวณใต้คางตรงคอเนี่ยจะมี เส้น ลักษณะเหมือนเส้นวงเดือนน่ะ เป็นเส้นคมๆ เนี่ยเขาเรียกว่า คอวนอ่ะพี่ดูตรงคอนี้นะครับพี่จะมีเส้นเหมือนเส้นวงเดือนน่ะ
อ๋อ
พี่ลองดู เห็นไหมพี่
อ๋อเห็นแล้วครับ
อ่านั่นแหละเขาเรียกว่าคอวนอ่าต่อไปมา
เส้นเดียวเหรอครับหรือ
ไม่ก็จะเป็นวนๆเหมือนเหมือนก้นหอยอะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
หลายๆเส้นน่ะ
หลายๆเส้นเล็กๆด้วย
ครับ
ผมครับครับ
อ่ะต่อไปนี่จุดต่อไปดูผมผมหวี จะมีเส้นผมเหมือนลักษณะเป็นเส้นกลึงเนี่ย เขาเรียกว่าผมหวี พอขีดคอวนผมหวีอ่ะตรงนี้ จะมีเส้นเหมือนเส้นกลึงนะพี่นะ อ่ะตรงหน้าผากอ่ะพี่ดู เห็นไหมครับ เอียงเอียงดูจะเห็นนะพี่นะ ส่องให้เจอ
ที่ลักษณะแดงๆเป็นขีดนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่พี่เป็นขีด
ตรงคล้ายๆขอบสัน
อ่าครับตรงหน้าผากเลยเลยขึ้นไปอ่าบริเวณ
หน้าผาก
ผมอะครับ
อ๋อครับครับ
จะเป็นเส้นแนวขวางนะพี่นะเป็นเส้นหลายๆเส้นเลยอะ
ครับ โอเคครับ
เห็นนะพี่นะ
ครับ
อันบล็อกนี้เรียกว่าพอขีดคอวนผมหวีเป็นบล็อกนิยมต่อไปจุดสังเกตจุดต่อไป ให้ดู
คอวนผมหวี
บริเวณนี้ตรงตรงหูเนี่ย จะมีเส้นขีด เนี่ยเป็นตำหนิในพิมพ์นะนี่เม็ดนี้ เป็นตำหนิในพิมพ์ ขีดนี้นะครับเดี๋ยวนะครับ เนี่ยคือขีดนี้นี่ขีดเชื่อมระหว่างหัวกับหูเป็นขีดเล็กๆนี่เป็นเม็ดลักษณะคล้ายเม็ดแต่เป็นขีด อ่ะพี่ดูตรงนี้นะระหว่างหูเนี่ย อ่า อืมจะต้องหาอะไรวาด ต้องวาดช่วยแล้ว <laughs> พี่ดูนี้นะครับ เนี่ยสมมุติว่าใบหน้านะพี่นะ ใบหน้าศีรษะมาอย่างนี้ นี่เป็นหูใช่ไหมพี่
ครับ
เนี่ยเส้นขีดตรงนี้เป็นติ่งอยู่ตรงนี้ครับพี่ดู คมคม อ่ะพี่หาไม่เจอมานี่
ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวผมจะให้พี่ดูในในกล้องก่อน
ครับ
เพราะว่าในกล้องขยายนะพี่จะได้รู้ อ่ะพี่ดูนี้นะ เนี่ยเห็นไหมพี่ นี่เห็นเส้นนี้ไหมครับเนี่ย เห็นไหมพี่นะเพราะว่า มันมันเอียงไปหน่อย อ่ะพี่ดูในกล้องนะครับ เนี่ยพี่เห็นตรงนี้ไหมครับเนี่ย
อ๋อครับ
นี่หูใช่ไหมพี่นี่
ครับ
เนี่ยเม็ดนี้นะพี่นะขีดนี้เชื่อมระหว่างหูกับหัวเนี่ย
อ๋อ ครับ
อ่ะพี่ดูพี่ลองส่องดูเหรียญจริง คือไอ้พวกนี้ของปลอมมันไม่มีไงที่ผมให้พี่ดู
อ๋อ
เห็นไหมครับ ตอนนี้
อ๋อเล็กๆนี่ใช่ไหมครับ
คือ ผมกำลังแนะนำให้พี่เขาดูเหรียญ ห่วงเชื่อมบล็อกนิยมพอขีด มานี่ครับพี่
ครับ
พี่น่าจะพื้นฐานยังไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
พี่ต้องเริ่มตั้งแต่จับกล้องเลยผมดูแล้ว <laughs> ต้องเริ่มตั้งแต่การจับกล้องแล้วก็การการจับพระ
อ๋อครับ ครับ
เนี่ยพี่เวลาเนี่ยนะกล้องนะครับพี่กล้องอะ เลนส์เนี่ยต้องอยู่ในระระดับ ตำแหน่งตรงกับเม็ดตาเรานะพี่นะ
อืม
เราต้องอยู่นิ่งๆ
อืม
ไอเนี้ยต้องอยู่นิ่ง แล้วขยับพระหาโฟกัส เลนส์แต่ละกล้องแต่ละอันน่ะ เลนส์แต่ละตัวจะมีระยะชัดของเขา
ครับ
นึกออกไหมครับพี่สมมติว่าไอ้ของผมใช้เนี่ยระยะชัดอยู่ที่สองเซน
ครับ อืม
เพราะฉะนั้น เราจะเห็นชัดที่สุดก็คือพระกับ กล้องอ่ะอยู่ห่างกันสองเซน
ครับ
เราอย่าไปขยับเลนเข้าไปหาพระอย่างนี้นะ
อ๋อ
คือกล้องต้องนิ่ง แนบ ดวงตาเราขยับพระหาระยะชัด เนี่ย
อืม
ขยับพระเข้าไปจนกว่าจะชัดแล้วก็หยุด เนี่ยอย่างนี้นะพี่นะ
ครับ
ต้องแนบกันต้องต้องเนี่ยต้องต้องติดกันอย่างนี้นะครับพี่เพื่อไม่ให้สั่น
ครับ
ขยับมือนี้ขยับพระ ขยับเข้าขยับออกให้ชัด อ่ะพี่ลองดูใหม่
ครับผม
เนี่ยต้องแนบอย่างนี้นะครับ
ครับ
ไอ้ไอ้เนี้ยต้องแนบกับตาเราแนบตรงไอ้ นิ้วเนี้ยเราเอา แนบไว้กับโหนกแก้มเพื่อให้มันเป็นฐานเพราะว่าอันนี้เราขยับได้ ขยับพระเข้าหาระยะที่เราดูแล้วชัดอ่ะพี่ลองมา
จะเป็นนี้ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่
อย่างนี้เนาะ
อ่าอันดับแรกเอากล้องเข้าไปที่ตาอ่าอันนั้นมันให้ตรงลูกตาพี่อยู่ตรงนี้ เนี่ยพี่เนี่ย
อืมทำไมไม่เห็นเลยเนี่ย
อ่า อ่าแล้วทีนี้พี่ขยับอันนี้เข้าไปหาหาจนกว่าจะชัด
อ๋อชัดแล้ววัน
ชัดแล้วทีนี้พี่สมมติพี่อยากดูทางซ้ายพี่ขยับภาพทางซ้ายเข้ามาหาจุดที่ชัด
อ๋อ
อ่าพี่
อืม
อ่านั่นแหละนั่นแหละ อันนี้อันนี้เอาให้ติดนี้ไว้เลยจะได้แน่นเนี่ยแล้วเราก็จืบหาแต่ไอ้นี้ต้องแน่นต้องติด
ครับอืม
อืม เห็นไหมค่อยๆ เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ชินครับพี่
อ๋อ
หัดทำบ่อย เริ่มเห็นยังครับ
อ่ะครับผมเห็นแล้วครับ
<laughs> อันนี้พี่ดูผม้นะพี่ดูผมนะ
โอ ครับ
อ่าตอนนี้ตอนนี้ก็คือว่าพี่อย่างนี้อยู่นะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นอันนี้มันสั่นอยู่
ครับ
ที่เรามองแต่เนี้ยนิ่งแล้ว
ครับ
ต้องเอานิ้วอ่ะ ที่ไม่ได้ใช้งานนะพี่ไปไป กดกับไอ้ ไอ้นี้ไว้ ตอนนี้เราขยับได้เนี่ยพี่เห็นนะ
อ๋อ
ครับเราอย่าลอยอย่างนี้ถ้าลอยอย่างนี้มันจะมันจะ มันจะสั่น
ครับ
เราต้องมีที่ยึด เอาพี่ลองดูพยายาม
อืม
ไอ้ไอ้ไอ้มือจับกล้องต้องนิ่งก่อนแล้วตอนนี้ก็เหลือก็คือมือที่จับพระ อ่าเริ่มดีขึ้นแล้วพี่เริ่มดีขึ้นแล้ว เห็นไหมพี่ อ่ามือสั่นเริ่มล้าเพราะว่าพี่ยัง
อืม
ยังไม่ชำนาญ
ครับมือซ้ายสั่นครับอ๋อเห็นแล้วครับมันครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็ชำนาญนะพี่นะค่อยๆทำ
ครับโอ้ครับไปครับ
เวลาเวลามองอย่าอย่าหลับตาฝั่งนี้นะพี่นะสังเกตไหมผมไม่หลับตานะเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
เห็นไหมพี่
โอ้ชัดเลยครับทีนี้
อ่าค่อยๆอ่านะแสดงว่า พี่เริ่ม ดูได้แล้ว
อืม ที่เป็นเม็ดเล็กๆนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
โอเค
เอามาต่อไปจุดต่อไปนะพี่เนาะจุดจุด
ครับผม
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามจุดที่สี่แล้วนะพี่เนาะ
พอ ครับครับ
อ่าต่อไปเดี๋ยวจะให้พี่ด
ผมหวี พูอขีดผมหวี
คอขีดคอวนผมหวี
พอวนผมหวีครับ
ข้างหูก็จะมีติ่งนี้เป็นเม็ด
ครับ
เชื่อมกับหัว แล้วสังเกตตรงขอบของศีรษะหลวงพ่อลักษณะจะคล้ายๆ เหมือนเราดูรอยตัดข้างเหรียญนั่นแหละเราก็จำตรงนี้ให้แม่นๆ นี่บริเวณนี้ จำบริเวณนี้นี่ เหมือนเราจำรอยตัดข้างเหรียญนะครับ บริเวณนี้นี่จะเป็นร่องอยู่ พื้นเหรียญต่อไป พื้นเหรียญต้องเรียบตึง อันนี้ เป็นวิธีการดูเหรียญปั๊ม เพราะว่าเป็นธรรมชาติของเหรียญปั๊มจะมีลักษณะแบบเป็นเส้นกระจายเขาเรียกว่ากระแสเหรียญ ต้องเรียบแน่นแบบนี้เป็นเส้น บริเวณนี้จะมีทอทหาร จำลักษณะของทอทหารให้ดีๆของปลอม เขาก็แกะขึ้นมานะครับทอทหารตัวนี้ แต่ ลักษณะของทอทหารจะไม่เหมือนกัน เหรียญแท้จะเป็นแบบนี้ ต่อไปผมจะให้ดูด้านหลังละ จุดแรกให้พี่ดูขอบเหรียญเนี่ยจะให้พี่ดูเฉพาะจุดที่มันดูง่ายๆเพราะว่าพี่ยังไม่ชำนาญเนาะ
ครับ
อ่ะดูขอบเหรียญก่อนเห็นง่ายๆเลยครับเนี่ยพี่ดูบริเวณนี้นะนี่นะครับจะมีหลุมอยู่ตรงนี้นี่ขอบเหรียญนี่จะมีหลุมตรงนี้พี่ดูนะนี่มีหลุมตรงนี้นะครับนี่
ครับ
อ่าอ่าเอามือเข้าไปเอานิ้วไปให้ติดกับมือที่จับกล้องนิ้วไหนก็ได้ที่ไม่ได้สัมผัสพระเพื่ออ่าเอาเนี่ยเป็นแล้วทีนี้อ่าอย่างนั้นแหละ
อื
<laughs> เห็นไหมพี่เริ่มนิ่งขึ้นเยอะไหม
ม ครับ
อืม
หลุมตรงขอบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นตำหนินะพี่เนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นตำหนิในพิมพ์นะไม่ใช่ว่าเหรียญนี้
ไม่ไม่ใช่ขอบแต่ตัดใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่
ข้างบน
ครับเอาพี่มาเห็นยัง
ครับ
ต่อไปนะพี่นะอ่ะพี่ดูต่อจุดต่อไปดูพื้นนี่เลยครับเนี่ยพื้นบริเวณข้างยันนี้จะมีเส้นนูนๆขึ้นมานูนขึ้นมานี่นะอ่านี่นะพี่นะเนี่ยเส้นนูนอ่ะพี่ดูในกล้องหน่อย
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวพี่ไปเห็นเส้นอื่นอ่ะพี่ดูในกล้องนี้นะพี่นะพี่เห็นเส้นนี้ไหมเนี่ยต้องเอียงเอียงดูเนี่ยนูนๆอย่างเงี้ยพี่ลักษณะแบบเนี้ย
อ๋อ ครับ
เหมือนไม่ได้ตั้งใจมีนะเส้นนี้นะพี่นะเนี่ย
อืม
อ่ะพี่ลองส่องดูต้องเอียงส่องผิวอ่ะพี่ดูผมส่องนะนี่เห็นไหมผมจะเอาสองอันนี้ติดกันก่อนเนี่ยเพื่อให้มันแน่นไม่งั้นมันจะอย่างนี้เนี่ย
ครับ อืม
ประกบกันแล้วก็ผมก็จะเอาไอ้นี้เข้ามาที่ดวงตาผมเนี่ยประกบกันอย่างนี้เลยไอ้เนี้ยผมจะเอียงมาที่ตาผมเสร็จแล้วผมถึงจะเอาพระเข้ามาหาระยะที่กล้องชัดนี่เห็นไหมพี่
ครับ
มือผมยังไม่หลุดออกจากกันนะเนี่ยเห็นไหมพี่
อ๋อ
เพราะว่าระยะชัดมันอยู่ประมาณสองเซนผมก็จะเอาจุดที่ผมอยากดูเข้ามาในระยะที่กล้องชัดเห็นไหมพี่ผมสามารถที่จะเอียงซ้ายเอียงขวาได้ผมมองข้างนอกก็ได้แล้วกลับมามองอีกทีนึงก็ยังชัดอยู่เนี่ย
อ๋อ ครับ อืม
แต่ของพี่ตอนนี้พี่ยังไม่ชำนาญมือนี้พี่ยังสั่นอยู่
ครับ ยังสั่นครับ
ยังสั่นเพราะว่าพี่ต้องเอาสองมือประกบกันแบบนี้ชิดกันแบบนี้สองนิ้วเนี้ยที่เราจับพระนิ้วนี้เป็นนิ้วประคองนิ้วสองนิ้วชี้กับนิ้วโป้งเนี้ยเป็นนิ้วที่จับพระส่วนนิ้วกลางเป็นนิ้วที่ประคอง ใช่ไหมครับพี่
ครับครับ
เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย จะเอียงไปไหนก็ได้ <laughs> อย่าไปทำหลุดนะ
อ๋อ <laughs> นั่นแหละครับผมเคยทำหล่น
<laughs>
แถมเป็นพระสมเด็จด้วยครับ
เดี๋ยวแล้วสองนิ้วนี้สองนิ้วนี้ก็จะมาชิดกับไอ้มือที่เราจับกล้อง เพื่อให้มันมั่นคงส่วนในนี้ขยับ
โอเคครับ
เพราะว่ามันสำคัญที่ว่าหนึ่งต้องนิ่งสองระยะระยะโฟกัสอ่ะมันบังคับ
ครับผม
ระยะชัดน่ะ
อืม
สมมุติว่ากล้องเลนส์ตัวนี้มันชัดอยู่ที่สองเซนหมายความว่าพระกับกล้องต้องห่างกันสองเซนเท่านั้นถึงจะชัด
ครับ
อันดับแรกคือเราต้องทำให้กล้องตัวนี้นิ่ง ก็คือเราก็ต้องเอาเอามือที่จับกล้องแนบไว้กับแก้มเรา
ครับ
ใช่ไหมครับพี่
ครับ
มือฝั่งที่จับพระก็ต้องก็ต้องนิ่งด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอามา ไอ้ติดกับมือฝั่งนี้ส่วนอีกนิ้วที่เรา จับพระเราก็ค่อยๆประคอง เลื่อนซ้ายเลื่อนขวามาหาจุดที่ชัด
โอ้ครับผม ชี้นี้
อ่าอ่า
นี้
อ่าเป็นแล้วทีนี้อ่าใช่ใช่ใช่
อย่างนี้ไหมครับ
อืม อ่าเลื่อนหาจุดที่ชัดเห็นไหมพี่เริ่มเห็นนะเริ่มดีขึ้นแล้วนะพี่
โอ้ขอบคุณครับ
เนี่ย
โอ้เห็นแล้วครับ
นั่นแหละ อืมพี่เริ่มเป็นเซียนแล้วเนี่ย
โอ้ขอบคุณครับ
เนี่ยท่านี้เป็นเซียนแล้ว
ก็ขอให้
อ่ะ
ได้ศึกษาก่อนครับ
เนี่ยท่านี้เป็นเซียนแล้ว
ครับผม
โอ้โหทีแรกจะมา
ครับ
หัดให้ดูฟ้าตอนนี้ผมก็เริ่มจาก
<laughs> ครับโอ้ขอบคุณมากเลยครับ
ให้ วิธีการส่องพระก่อนเลยวิธี
ครับ
อ่ะต่อไปจุดต่อไปพี่อืม จุดต่อไปอ่าแบบ
ใกล้ใกล้จบหรือยังเนี่ยครับ
มีทุกบล็อก อ่ามีทุกบล็อกนะจุดนี้
ครับผมครับ
จุดนี้มีทุกบล็อกก็คือแต่ของปลอมมีอ่ะนี่จุดนี้
อ๋อ
ผมไม่ค่อยอยากแนะนำจุดที่ของปลอมมันมี
อ๋อ
แต่ก็ต้องดูไว้พี่มีมันก็ไม่เหมือนหรอก
ครับ ครับ
ก็คือนี่ขอบเหรียญ อืมทำไมเนาะ โฟกัสไม่ได้ ขอบเหรียญจะมีเม็ดนี้ ขอบเหรียญบริเวณ ตรงคำว่า ลิอิสลิเนี่ย จะมี ติ่งเป็นก้อนแบบนี้ มีทุกเหรียญ เนี่ยเอียงด้านข้างก็จะเห็นเป็นเม็ดแบบนี้ นี่นะครับ คือติ่งนี้ ติ่งนี้ ดูชัดๆ เนี่ยมีทุกเหรียญ พี่ดูนะนี่นะครับเนี่ย เม็ดนี้นะเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยบนคำว่า
อ๋อโอเคครับ
อิสลิโกตรงกับสระอีของคำว่าลีเนี่ยจะมีเม็ดนี้อยู่ที่ขอบเหรียญเนี่ยพี่ดู
ครับผม
เนี่ย อืมหลังจากที่รู้วิธีการส่องพระแล้วต่อไปก็ต้อง รู้วิธีการ หากล้องใหม่
โอ้ใช่ครับ
<laughs> กล้อง
กล้องผมนานแล้วครับ
กล้องก็เป็นตัวช่วยอันนึง
อ๋อเห็นแล้วครับเห็นเลย
เห็นไหมครับพี่อ่าอันนี้ดูง่ายนะพี่นะ
ครับผมอันนี้ดูง่ายครับ
เอามาเอาจุดต่อไปนะพี่นะ
ครับ
จุดต่อไปสังเกตที่พื้นเหรียญบริเวณคำว่าละยอง มีเม็ดเล็กๆคมชัด คำว่าละยอง ดูพื้น ใกล้ๆกับรอเรือนี่จะมีเม็ดนี้คมๆอยู่เล็กๆนี่นี่นะครับนี่เม็ดนี้ นี่อ่ะพี่ดูนะครับ นี่นะครับตรงคำว่าละยองมีเม็ดคมๆอยู่เม็ดหนึ่งตรงนี้นะพี่นะ
ครับผม
นี่เป็นรอเรือ ขึ้นมานิดนึงตรงนี้ เหมือนเม็ดผดนะครับ เห็นไหมครับ เม็ดเล็กๆคมอ่ะเนี่ยพี่จับกล้องเป็นละ ตั้งแต่
ตรงตรง งองูเล็กๆนี่แหละครับหรือหรือตรงไหนครับ
ระยองรอเรือครับรอเรือ
เอาเรืออ๋อรอเรือ
ครับ มาพี่ไม่เห็นมามานี่เพราะพี่หาจุดไม่เจอเพราะว่ามันหาไม่ยาก
ครับ ครับ ครับ
แสดงว่าพี่ดูคนละจุด
ครับ
อ่ะพี่ดูตรงนี้นะครับ ผมต้องขยายจากกล้องให้พี่ดูก่อนแล้วค่อยไปดูเหรียญจริง
ครับ
อ่ะพี่ดูในกล้องนี้นะ อืม พอเรามาทำนี้มันก็จะไม่ชัด นี่เห็นไหมครับนี่พี่นี่ละยองเห็นไหมครับ พี่ดูตรงนี้นะครับ เนี่ยแล้วนี่เห็นนี่ปลายไม้ผมเห็นไหมครับเนี่ย
อ๋อครับ
นี่เม็ดนี้นะครับเนี่ย นี่นะครับเนี่ย
ครับ
อ่ะ อ่ะพี่สอง เอาเริ่มเอาทีนี้ วิธีการจับกล้องส่องพระ พี่เขาเริ่มแม่นแล้ว เป๊ะเลยล็อกนิ่งเลยคราวนี้ เห็นไหมครับ
อ๋อเห็นแล้วครับ
โอเค
โอเคครับผม
นะ ดูง่ายเลยทีนี้ใช่ไหมพี่
ครับโอเคครับ
ก็คือจุดนี้ เม็ดนี้คมๆ เป็นวิธีการดูเหรียญห่วงเชื่อมเนาะไอ้บล็อกนิยม พอขีดต่อไปก็เราก็ ต่อไปที่เหลือเราก็จำรอยตัด รอยตัดเป็นเหรียญตัดฉีก สังเกตจุดที่เราจำง่ายๆ รอยตัดค่อนข้างเรียบเหมือนกันเพราะเหรียญชุด แปดรอบรอยตัดจะเป็นเอกลักษณ์ก็คือค่อนข้างเรียบ จะไม่เห็นฟัน เป็นร่อง ชัดเจนเหมือน ชุดอื่น ค่อนข้างเรียบแบบนี้มีรอยตัดรอยฉีก นี่คือวิธีการดูเหรียญรุ่น ห่วงเชื่อมพิมพ์นิยม หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ แบบ คร่าวๆเนาะพี่เนาะ
ครับผม โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
ครับพี่
ครับ
อ่ะพี่ลองดู ลองไล่ดูใหม่ พี่น่าจะพอดูได้แล้วล่ะ
ครับก็ไม่เป็นไรครับทีนี้เพราะว่ารีบอยู่ครับจะพาลูกสาวไปสอบสัมภาษณ์ครับ
อ่ะ เดี๋ยวพี่พาลูกสาวสอบสัมภาษณ์ต่ออ้าวมาเดี๋ยวผมเก็บเลยโอเคครับพี่
ครับผม ครับผม ครับ ครับผม ครับ